ไอ้ยินไอ้แจงเห็นนมพลอยอยู่ป่ะจ๊ะ
อ๋อ ไอายเห็นจ้ะพลอย เห็นตอนที่พลอยเข้าห้องน้ำนั่นล่ะ
บักหัวล้านมึงจอบเบิ่งนมอีพลอยเป็นบ่
บอบริจอบ เห็นจ้าๆเลย
อีพลอยมึงเปิดนมให้บักหัวล้านเบิ่งเป็นบ่
โอ้ยไอ้แจงเป็นบ้าแล้วบอกไอ้ยินแล้วก็ว่าไปทั่วพลอยหมายถึงนมกล่องที่พลอยซื้อมาเมื่อเช้านี้
ไอ้ายก็หมายถึงนมกองนั่นละ ก็ตอนที่พลอยเข้าห้องน้ำน่ะไอ้ายเห็นพลอยวางไว้ทั้งขอบประตู
อ๋อบอก ขอบคุณนะจ๊ะ
ฮัลโหล อ๋อ น้องออมบ่ มีธุระอย่างน้อจ้า ฮะ มาจากไหนนะ หอยหอม หอยหอมอีหลีบ่ อย่าตัวไอ้ายเด้ เออ เออเออเราคิดเท่าไหร่ล่ะ โอเค โอเค ได้กระสั้นเดี๋ยวไอ้ายสิไปเอาเดี๋ยวนี้เลย ถ่าจะข้าวเด้อ เออเออจ้าจ้าจ้า
บักหัวล้านบักซันละเลวมึงมักคักแม่นบ่หอยหอมนี่มึงตาย
หอยหอมอีหลีบ่เนาะ
อีหลีจ้านี่เด้ป้าบ้านโนนสูงเพิ่นเอามาขายให้ออมก็เลยเหมาเอาหมดเลย เอามาแบ่งขายให้อ้ายครึ่งหนึ่งร้อยเดียวเอง
โอ้ หอยหอมนี่มันสุดยอดแห่งความแซ่บอีหลีได้เนาะ อ้ายบ่ได้กินมาตั้งหลายปีแล้วเด้นี่ คนไปหามาขายนี่ก็เก่งขนาดได้เนาะ หอยหอมนี่มันต้องอยู่ในป่าดงดิบทั้งต้นไม้สูงๆพุ่นเด้นี่ แถวบ้านเฮาน่ะบ่มีป่าแบบนั้นเลย
สั่นกระจายมาสองร้อยเพราะว่าหอยหอมมันหายาก
เอ้า ใส่หันขึ้นมาร้อยเดียวแหมพ่อย่องน้อยเนี่ยขึ้นราคาสองร้อยได้เนาะโอ้ยนิสัยบ่ดี
โอเคร้อยเดียวก็ร้อยเดียว สั่นกระจายมา
อ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายเอาตังค์มาจ่ายเด้อพอดีว่าตอนที่อ้อมโทรไปน่ะอ้ายกำลังใส่ปุ๋ยอยู่กลางทุ่งพุ่นน่ะ
อย่าเบี้ยวอ้อมเด้บ่สั่นมือหลังมีหยังดีๆอย่าหวังว่าสิมาบอก
โอ้ยบ่เบียดหรอกนะเงินแค่ร้อยเดียวเอง
บักหัวล้านหอยอีออมมันหอมคักเป็นบ่
เดี๋ยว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 ไอ้แจงอิหยังกันนี่
มึงนั่นแหละอีโตดีหอยมึงหอมคักเป็นบ่บักหัวล้านมันถึงได้เฝ้ามาซื้อหอดเฮียนเลย
อุ้ยบ้าไปแล้ว นี่เด้หอยหอม ไอ้ยินเพิ่นมาซื้อบ่แม่นหอยอ้อม
เอาบ่ ไอ้ยินเพิ่นมาซื้อหอยหอมนี่เอง ยายก็มากินคือกัน <laughs> ขอโทษเด้อไอ้ยิน แจงจัดแฮงไปนิดนึง แต่ว่าที่แจงเฮ็ดไปอ่ะก็เพราะว่าแจงฮักไอ้ยินหลายหลายเด้ ปะเฮาฟ้าวไปกินหอยหอมอยู่เฮียนเฮาเถอะปะปะ
เบิดคำสิว้าว
กรีนแมนของขวัญจากฟ้า คือสวนไร่นาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่าย กรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้ กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน
แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค